I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all. Need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand now. Make it by the grand now, feeling in command now.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ลอเรียลกันนะครับทุกคนลอเรียลเนี่ยเป็นหนึ่งในฮีโร่ลูกรักของผมเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ว่าเธอเนี่ยโดน nerf จนแบบผมรู้สึกว่าผมช้ำใจมากๆเลยนะครับ จนผมเนี่ยต้องไปหาเซตไอเทมนะครับผมที่ผมคิดว่ามันดีสำหรับลอเรียลในตอนนี้นะครับผมสามารถเล่นได้ทุกเกมนะครับโอเค เรามาดูกันสำหรับเซตไอเทมรูนพลังแฝงของลอเรียลนะครับผมสำหรับเซตนี้นะครับเซตไอเทมเซตเนี่ยคือผมพูดได้เลยนะว่ามันสามารถเล่นในทุกเกม เพราะว่าเซตเนี่ยจะมีของป้องกันตัวถึง 2 ชิ้นนะครับผมนั่นก็คือตัวแข็งแล้วก็คาถาดูดเลือดนะครับผมคาถาเวทแวมไพร์นะครับถ้าเลือดน้อยเราก็จะได้เกาะมานะครับ สำหรับชิ้นสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดเรากดใช้ไปแล้วเนี่ยกดใช้ตัวแข็งไปแล้วเนี่ยเราสามารถไปเปลี่ยนเป็นล็อกชิลได้นะครับผมหรือไม่ก็จะไปออกเป็นเกาะเกิดเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับชิ้นสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดเราโดนเวทแรงๆเนี่ยเราไปออกทอยก็ได้นะครับผมหรือว่าเราต้องการกันกายภาพเนี่ยก็อาจจะไปออกเกาะสะท้อนก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าให้เป็นตัวแข็งหรือไม่ก็ล็อกชิลนะครับผม2ชิ้นนี้นะครับใช้สับเปลี่ยนกันนะตายเกิดเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ค่อยจะคุ้มสำหรับเราเรียกสักเท่าไหร่นะเกิดมาไม่มี ulti ก็ตายอยู่ดีนะครับผม เซตเนี่ยนะคือพอได้ของครบแล้วเนี่ยคือลอเรียลเนี่ยจะมีเลือดเกือบหมื่นเลยนะครับประมาณ 9,700 กว่าๆนะครับผมแล้วเราสามารถขายบูทลด cooldown เนี่ยไปออกสมุดเวทเขียวได้นะครับก็จะมีเลือดอยู่ประมาณ 11,000 หน่อยๆนะครับผมถือว่าเยอะมากเลยนะสำหรับในตำแหน่ง mage นะครับมันจะทำให้เราเล่นคุกวงในได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้แหละเนาะสำหรับเซตไอเทมนะครับยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำในทางการเล่นลอเรียลใน patch ล่าสุดนี้นะครับลอเรียลใน patch นี้ค่อนข้างที่จะเล่นได้เลยนะครับเพราะว่าไอเทมต่างๆเนี่ยมันถูก buff มานะครับไอเทมที่ใช้กับลอเรียลเนี่ยโดน buff มาแทบทุกชิ้นเลยนะครับผมแล้วก็ spell เนี่ย spell หัวร้อนเนี่ยก็เพิ่งเปลี่ยนมานะครับใช้ได้ดีสำหรับลอเรียลมากๆเลยนะแล้วก็ meta ในตอนนี้ส่วนมากมันจะเป็น meta พวกตัว fighter นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลอเรียลมันค่อนข้างที่จะชอบนะเพราะว่าลอเรียลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแพ้พวกตัว carry ตัว poke นะครับผมแต่ว่าป่า carry เนี่ยก็น้อยลงแล้วนะครับแต่ช็อตนี้มีหน้าเข้ามาทำอะไรในนี้นอ ผมว่าผมต้องไล่เขาแบบจริงจัง gaming หรือเปล่า โอ้เดอะแฟตมาด้วยกระโดดโยกไปหนึ่งทีครับผม โอ้โดนยอนตันอีกไม่งั้นผมน่าจะไป skill ใส่มีน่าได้นะครับมีน่ามันกลับมาบอกมันอยากเล่นไว้ทุกคนเอาไปดีเอาไปดีเจ็บนะเอาเจ็บอยู่นะเอาเจ็บอยู่นะ โอเคแล้วเกมนี้อ่ะเดอะแฟตเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเก่งนะครับในช่วงต้นเกมนะแต่ว่า late game เนี่ยก็จะแรงมากๆเลยนะเดอะแฟตเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหมาะกับผมมากๆเลยแล้วป่าเป็นลิปโป้นะ ผมมีตัวที่กลัวตัวเดียวนั่นก็คือยอนนะครับ แค่นี้เลยนะครับตัวอื่นเนี่ยผมไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่เพราะว่าเขาเป็นตัวตีใกล้พวกตัวตีใกล้นี่ค่อนข้างที่จะแพ้ทางลอเรียลนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายถึง passive ของลอเรียลกันก่อนนะครับ passive ของลอเรียลเนี่ยจะเป็นการเก็บ stack นะครับ ถ้าเก็บ stack ครบ 3 ครั้งแล้วใช่ปะถ้ามันโดน damage อีกฮิตหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการระเบิดโอ้ยใจเย็นเพื่อนโอ้โห ช็อตนี้ยังไงผมต้องถอยแบบยาวๆถอยกันแบบยาวๆทุกคน โอ้โหเพื่อนเราไม่รอดทุกคน แต่ผมรอดนะ โอเคเรามาพูดถึง skill กันต่อนะครับ สำหรับ passive ของลอเรียลที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะมันจะเป็นการเก็บ stack ครบ3 stack นะครับแล้วก็โดนบวกอีกแล้วนะครับ เปิด ulti ไล่ไปเลยทุกคน ผม <laughs> จะได้พูดไหมนะโอเคเรามาต่อกัน passive ของลอเรียลจะเป็นการเก็บ stack ครบ3 stack มันจะมี stack ขึ้นที่หัวของฮีโร่เขานะครับเป็นสีเหลืองๆนะแล้วถ้าเราจ่าย damage ไปทีที่4เนี่ยมันก็จะเป็นการระเบิด stack นะครับจะทำให้ติด damage จริงแล้วก็ได้ดูดเลือดเด้งเลือดมาให้กับตัวเราด้วยนะครับส่วน skill 1ก็จะเป็นอย่างนี้เลยปล่อย2ทีแล้วก็ระเบิด skill 2ก็กระโดดแล้วก็ปล่อย เขาเรียกว่าปล่อยเป็นพลังเข้าไปออกไป3ลูกนะครับส่วน ulti เนี่ยเป็น signature ของลอเรียลเลยเปิด ulti เนี่ยจะทำให้ skill cooldown เร็วขึ้นนะครับแล้วตอนที่เปิดรอบแรกเนี่ยก็จะทำ damage ด้วยนะครับแล้วตอนที่ ulti หายไปเนี่ยก็จะทำ damage อีกรอบหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ ไม่ใช่สิสำหรับ skill ของลอเรียลนะครับโอเคส่วนจังหวะการใช้ skill ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายไว้ตามสถานการณ์ในเกมที่ผมเจอนะครับช็อตนี้เราก็กระโดดเข้าไปแล้วก็กาง ulti เลยนะครับโอเค skill ไป skill ไปอีกหนึ่งที่โอเคถือว่างามย้อยอยู่นะครับ การสไลด์ของลอเรียลการสไลด์ skill 2ของลอเรียลผมริปโป้มาวะ ยังไงอะเราต้องช่วยเพื่อนแบบมาผมว่าเราไม่น่าจะช่วยใครได้ช็อตนี้ผมยังไม่อยากเสียตัวแข็งนะเพราะฉะนั้นผมไม่เล่นนะครับแล้วผมไม่มี ulti นะเราก็ไม่เล่นนะครับผม โอเค การใช้ skill ของลอเรียลเวลาเข้า fight นะครับเราอย่ากระโดดเข้าไปตรงๆใส่ฮีโร่นะครับพยายามกระโดดเฉียงเฉียงกระโดดเฉียงเฉียงนะครับกระโดดไม่เข้าไปอยู่ในวงกลางดง fight นะครับผมพยายามกระโดดอยู่ขอบวง fight นะครับเทคนิคของผมก็จะประมาณนี้นะครับส่วน skill หนึ่งเนี่ยก็สามารถกด auto ได้เลยหรือว่าเราจะเลือกใช้ก็ได้นะครับแต่ผมเนี่ยก็จะแล้วแต่สถานการณ์นะบางทีผมก็ auto บางทีผมก็เลือกใช้นะครับสำหรับ skill หนึ่งนะแต่ช็อตนี้ในป่าเรามีบวกนะครับเรายังมีตัวแข็งอยู่เราเล่นสุดได้นะครับผม อุ๊ยโอ้โหโดน stun อย่างหนักทุกคนต้องกดแข็งอย่างนี้ยังไงกระโดดไป กระโดดอีกหนึ่งทีกระโดดขอบขอบนะครับกระโดดขอบขอบนะครับ โอ้ช็อตนี้มาว่ะทุกคนช็อตปาฏิหาริย์ว่ะทุกคนช็อตปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้ว มาดิ ก็มาดิ ได้อยู่นะยังได้อยู่ยังได้อยู่ขอรายการตัวนี้ ยิงธรรมดาก็ได้นะครับช็อตเมื่อกี้นี้สังเกตป่ะเลือดผมมิดหลอดแล้วนะแต่ว่า เขาอยู่กันเป็นกระจุกนะครับพอ stack ผมมันระเบิดเนี่ยมันจะระเบิดให้คือมันจะระเบิดเป็นวงกว้างนิดนึงนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จะโดนระเบิดด้วย ตอนที่ระเบิดเนี่ยมันก็จะติด stack ขึ้นที่หัวด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โห stack มันจะแบบกระจายกระจายกันเละเทะเลยทุกคนถ้าเขาอยู่ด้วยกันนะครับช็อตนี้ blue เนี่ยเราผมขอเลยกันเพราะว่านาคอไปเอา blue นู้นเอาแต่นาคอตาย <laughs> ผมทำอะไรลงไปเนี่ย นาคอบอกว่าเคผมขอโทษนาคอสผมไม่เห็นว่านายตายผมก็แต่อธิบายอยู่เพื่อนขอโทษขอโทษ เดี๋ยวเราจะเอา blue อันเนี้ย ไปทำคุณประโยชน์ให้ทีมแบบสุดๆเลยนะเพื่อนโอเค นายเชื่อใจเรานาคอสเราจะไม่แย่ง blue นายอีกต่อไป มาเราเอา blue มาใช้ให้มีประสิทธิภาพครับผมในการฆ่าไปหนึ่งตัวแล้วยังไงต่อ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตีนกไปเลย ตีนกไปเลย เดอะแฟตนี่ ได้นะเดอะแฟตได้เข้ามา ริปโป้เคลียร์กลางแล้วทุกคนเหมือนว่าจะไม่มีคนเคลียร์กลางให้เราหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรเราโฟกัสตรงนี้ก่อนนะเราโฟกัสตรงนี้ก่อนนะขอจัดไปเรามีสิทธิ์ได้ป้อมบนนะครับเดี๋ยวผมจะได้เลยนะถ้าเกิดเขาเข้ามาเอ้าเปิด ulti ทุกคนโอเคมีคนมาแล้วนะหนึ่งคนริปโป้เปิด ulti อยู่นะ ผมต้องเปิด ulti แล้วก็ไล่ริปโป้ออกไปนะครับมาดิริปโป้อะไรตีไม่ได้มา slow ดิมา slow ดิเพื่อนมา slow ดิเพื่อนเราได้ป้อมบนหรือเปล่า สวยงาม มังกรได้ไหม นาคอสไปเอากลางแล้วนะ โอเคผมเอามังกรแล้วกัน เนาะถือว่า จะเป็น play ที่ดีนะ นาคอสไม่ตีไม่เป็นไรนะเพื่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดให้ นาคอสบอกไม่มี blue งอนแล้วไม่เอาแล้ว object โอเคผมมาเคลียร์บนนะครับเพราะว่าตรงกลางเดี๋ยวเราให้นาคอสเคลียร์นะนาคอสจะได้รวยๆนะครับผม ไม่รู้ว่านาคอสจะเคลียร์หรือเปล่าแต่ว่านาคอสโอเคนาคอสเคลียร์นะครับผมเยี่ยม เดี๋ยวเราไปเคลียร์ wave 2นะครับแล้วเราก็ให้ blue ตัวนี้นาคอสไปนะนาคอสเป็นตัวที่จำเป็นต้องใช้ blue นะครับเราอย่าไปแย่งเขานะแต่ช็อตเมื่อกี้นี้คือผมพลาดจริงๆนะครับผมไม่ได้ดูว่าเขาตายนะเพราะว่านาคอสไป ward blue เขานะครับ โอเคฟอเรนติโนเล่นอยู่ข้างล่างนะ เราไปช่วยนะครับผม โดดเข้าไป กระโดดเข้าไปโอ้อะไรวะนี่มาเต็มกราฟทุกคน ปิดได้นะ ริปโป้ยอนทุกคนฆ่ายอนก่อนโอเคกดหัวร้อนไปเลยนะโอเคครับผม หลบ ulti โอ้มัน flicker ตามหมดทุกคนออกมาดิ flicker ตามแล้วไงอ่ะได้นะ ได้นะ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  ได้นะได้นะมาดิมาดิตามโอ้โหเขาโดดหนีว่ะริปโป้มาทุกคน อารัมปัดคอล็อกคอไปแล้วอารัมบอกล็อกคอไปเลยทำเพื่อนฉันเหรอ สวยดีเพื่อนขอบคุณมากอารัม เรารักนาย <laughs> ได้ป้อมกลางหรือเปล่าได้นะครับบูตัวนี้ยังไง ผมทำเป็นกระโดดไปนะผมว่านาคอสให้ผม ให้ผมสิแต่ทอนเอาไปนะครับอดไป ถือว่าเป็นเวรกรรมที่ตามมาทันนะครับผมไม่งั้น <laughs> ผมไปเอาบูนาคอสมานะ อุ๊ยช็อตนี้เซอร์ไพรส์จะจัด อุ๊ยโอ้โหโอ้โหผมไม่รอดโอ้โห มีหน้า มีหน้าเหมือนจะหลุดหรือเปล่าอารัมล็อกคอไปเลยเพื่อน ล็อกคอมันอารัมอย่าให้มันรอดสวยแจ่มมากเลยเพื่อนโอเค เยี่ยมยอด ยังไง มาดิเข้ามาดิเราคือจังหวะนี้เราก็ skill หนึ่งไปเรื่อยๆเลยนะถ้าเกิดเรา ช็อตไหนเราเข้าไม่ได้เนี่ยเรา skill หนึ่งทิ้ง skill หนึ่งทิ้งนะครับผมถ้าเกิดเขามาเหยียบกันเนี่ยแล้ว มันครบ4ทีเนี่ยมันก็จะระเบิดตุ้มๆไปเลยนะครับแต่นาคอสเราไปตายอยู่ <laughs> นาคอสน่าจะโดนจับนะครับ ทอนบอกว่าขอ buff นะครับ buff แดงนาคอสตายอยู่ด้วยก็ผมว่านะก็ไม่เป็นไรนะ ทอนเอาไป เรารอเคลียร์ wave กลางนะครับเราไม่ต้องเดินไปไหนนะ เพราะผมคิดว่าเขาหายหมด map ผมยังไม่อยากเดินมั่วซั่วนะ เขาอาจมีสิทธิ์ที่จะเอา dark ได้นะครับผมแต่ว่าเขาโผล่บนไปแล้ว2คนนะดูจากฉีไปทำอะไรตรงนั้นนะเพื่อนฉีประดันลึกเกิน creep อยู่นู่นนะเหมือนว่าจะไปดักฆ่านั่นแหละแต่ผม ก็ไม่รอดนะดักฆ่าหรือไปให้เขาฆ่าก็ไม่รู้ ฟอร์เรนเดินมาแล้วนะถือดาบมาเลยทุกคน มีดาบแล้วก็สแกน map ให้เพื่อนไปนะเพื่อนเห็นแล้วนะ เราเดินสะกดรอยตามไปเลยทุกคน ตามไป ทอนเราไม่รอดนะครับดูอีก minimap นะ เรามาปิดงานแล้วเพื่อนฉันกำลังมาเพื่อนเรามาแล้ว เพื่อนใจแข็งไว้โอ้ใจไม่แข็งฟอร์เรนอยู่ในป่านะครับผม มาดิมาดิฟอร์เรนใจไม่สู้อ่ะใจไม่สู้ก็ต้องตายไปนะใจไม่สู้ก็ต้องตายไปนะยอนยิงมานะครับเราไม่โดนนะ โอเค ตอนนี้เราได้มงกุฎมาแล้วนะครับทุกคนเป็น item ที่ค่อนข้างที่จะดีสำหรับเรามากๆทำให้เราเนี่ยจ่าย damage ได้รุนแรงนะครับผมจะไล่ยอนเลยนะครับผมช็อตนี้มาดิยอนก็มาดิยอนอ๋อมัน flicker ว่ะทุกคน โหไม่ได้ต้องหลบก่อน ยิงไปอีกหนึ่งที โอเค เสียดายว่ะทุกคน ตีคีไป เอ้า <laughs> แสดงว่าเขายืน warp อยู่ในวง ulti ผมนะ แล้วมันระเบิดซ้ำอีกรอบนะครับผม มีหน้า ยังไงล่ะ ฆ่ามันอารัมล็อกคอ ไอมีหน้าตัวนี้มันให้อารัมล็อกคอบ่อยมากเลยทุกคน <laughs> อารัมปัตเฮดล็อกเข้าซะ เดินไม่ออกอะเด เองมันแพ้อ้าวอ๋อเป็นผู้หญิงเหมือนกันนี่หว่าทุกคน <laughs> อารัมกับมีหน้านะ เหมือนใครจะอยู่ตรงนี้ โอเคเขาอยู่ตรงนี้จริงๆ เพื่อนเราจะติ๊ก เหมือนว่าเพื่อนเราจะติ๊กเอา dark นะทุกคน ไอฉีเนี่ยผม ฉีเองเบาๆหน่อยนะเพื่อนนะ เองไปดักลึกเลย ถ้าเองดักไม่ได้นี่มันจะเกิดเรื่องนะเพื่อน เรามาตี dark กันดีกว่าเพื่อน ฉีเข้าไปฉีแทงครับทุกคน งาม โอเค โดดเข้าไปเลย นี่แน่ ช่วยเพื่อนนะครับผม เราไม่ต้อง ulti ก็ได้นะ ช็อตนี้เพื่อนเราเยอะมาก damage ไหลรัวๆผมเกือบได้แล้วนะ มังกรเล็กผมได้ buff มังกรเล็กมานี่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ มันจะเดินไวมากๆเลยนะ แต่ทอนได้ไปก็ดีเหมือนกัน ทอนเองก็รีบไปหน่อยเพื่อน ตื่นเต้นไปหน่อยใจเย็นดิ <laughs> เฮ้ย ไอริโป้ว่ะทุกคน มันดันบน แต่ว่ายังไงเราเอามาดิฟอเรนติโน่ก่อนแล้วกัน ฟอเรนติโน่ก่อนแล้วกัน กดซื้อดูดเลือดไปเลย โยกไป อุ๊ย อุ๊ย เดินไม่ออก มันคอผม โยกไปดิ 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 ดูเลือดอะ ดูเลือดเด้งอะ ดูเลือดเด้งอะ มาดิ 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 สู้หรือเปล่า สู้หรือเปล่า สู้ก็มา สู้ก็มา โอ้โห มันวิ่งเร็วจังวะทุกคน โอ้ไอริโป้เพลินเลยว่ะทุกคน เราต้องกลับมาในช็อตเนี้ย ทันหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าเราน่าจะเสียแหลกแล้วนะ ซื้อลูกแก้วเลยทุกคน อดีออฟนะครับ แหมกว่าจะอะไรวะเนี่ย มาดิ มาดิริโป้อุ้ย มาดิริโป้อุ้ยถ้าผม ulti สู้ไปเลยก็จบแล้วเนี่ยทำไมผมไม่สู้วะ ผมกลัวอะไรเขา โห ผมแค่อยากจะกันบ้านนะ นาคอสตามทุกคนเราไปนะ ผมว่าเขาคิดน่าจะอยู่พุ่มนี้นะทุกคน สวยอยู่จริงๆด้วยนะ เพราะว่านาคอสมาเร็วมากนะ แต่หาเขาไม่เจอนะ จริงๆต้องเห็นแบบหลังไวๆนะครับผม อันนี้ก็คือเราเดาไม่ยากนะ เขาน่าจะอยู่ในพุ่มนะครับ ไม่พุ่มไหนก็พุ่มหนึ่งนะ โอเค ผมว่าช็อตนี้เรายังไง นาคอสไปว่ะทุกคน นาคอสเล่นได้ปะ ผมจะต้องเอาว่ะทุกคน ฟอร์เรนตัวนี้ต้องตาย นี่โดดไม่โดน ตายดิ ทิวหนึ่งไป สวย มีหน้าวะ มีหน้าซัง มีหน้าซัง ตามไป อุ้ยวิ่งเร็วจัดๆเลยไอ้มีหน้าตัวนี้มันวิ่งเร็วมากเลยทุกคน เคลียร์ creep นะครับ เคลียร์ creep นะครับ โอเค เว้ย โดนฝนธนู เอ้ย <laughs> มังกรล่างกำลังมานะ เพราะฉะนั้นเราดัน wave เข้าไปก่อนนะครับ ให้มันเข้าทั้งสองทางก็ยังดี ไม่มีคนดันบนก็ไม่เป็นไร รู้สึกว่าอารัมจะล็อกคอริโป้ไปแล้วนะครับผม เราก็ตามไปฆ่าเลยนะ เรียบร้อย ตามไปฆ่า ตามไปนวด มีหน้าดึงอะไรเพื่อนอุ้ยยอนยิงมานะครับ มาดีกระโดดไปหนึ่งทีนะเขาดึงไปแล้วนะ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นทุกคนค่อยๆเล่นทุกคน อะไรล่ะมาดิมาดิมีหน้า ถึกนักเหรอเองอะถึกนักเหรอ มามีตัวแข็งกันทุกคนตัวแข็งมาเล่นเลยดึงไม่โดนเลยดิโดนโยกไปดิโดนโยกไปดิโดดซ้ายโดดขวาอุ้ยกดตัวแข็งก่อนทุกคน เอ้ยรอดหรือเปล่าโอ้ย โหดีนะเขาไม่ต่อทุกคนถ้าเกิดเขาต่อนี่ผมคิดว่ายอนน่าจะตายนะเพราะว่ายอนจะโดน skill หนึ่งผมแล้วก็ระเบิด stack นะครับ มีนาซังยังไง เรา skill หนึ่งไปเรื่อยๆเลยนะเราไม่ต้องกระโดดเข้าไปนะครับถ้าเขาเข้ามาเราก็หาจังหวะหลบหนึ่งทีนะครับผมนี่ประมาณนี้ มาดิ คือเขาวิ่งเข้ามาอย่างนี้เขาต้องมาดึงเราอยู่แล้วนะถ้าเราเข้าในระยะดึงเขาแล้วเนี่ยเราสามารถกระโดดหลบแบบเมื่อกี้นี้ได้เลยนะครับ เดอะแฟตนะเรามีตัวแข็งไว้หลบเดอะแฟตแล้วนะตอนนี้เราค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะเราสามารถสู้กับเดอะแฟตได้แล้ว กด ulti ไปครับยอน flicker หนีไปแล้วนะกลัวผมมากเลยนะยอนตอนเนี้ยจริงๆ <laughs> โดนผมจะหลอนแล้วนะดูทรงนะยอนโดนไปช็อตนั้นหลอนเลย ฟอร์เรโนเอาเยอะจะจัดเลยวันนะคอสรอดสวย เราพยายามเดินกลับมากลางนะป้อมกลางผมก็ไม่ค่อยอยากให้แตกนะครับผม รอกันนะไอ้มีน่านี่มันแบบ เองไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะมีน่า มาดิอยากได้มากๆเหรออยากได้มากๆเหรออยากได้มากๆเหรอ damage จริงดอกละ 1,200 ทุกคนโหอย่างแรงตอนนี้แรงมากอุ๊ย อุ๊ยหลบไปทีนึงโอ้โห flicker เราต้องกดแข็งว่ะทุกคนริปโป้มาอีกนะ โอ้โหอุ้ยยอนยิงแรงมาก ยอนโอเคถอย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 เพื่อนถอยเถอะโอเคเราได้มา2นะทุกคน เราเสีย1นะ Dark ได้นะทุกคน เราน่าจะต้อง ulti เลยหรือเปล่าผมว่า ulti เลยแล้วกันช็อตนี้มารีบเลยทุกคนเร่ง damage นะเพราะว่า carry เราเพิ่งมานะครับ ulti เราก็โอ้ย โดนรวบอุ้ยโคตรแรงเลย อุ้ยถอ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 ยผมไม่ไหวแล้วนะ เพื่อนเพื่อนมาถอยมาเถอะเพื่อน อย่าเอาเยอะเลย อารามเองนี่มันแน่นอนจริง ปั๊บอย่างนี้ผมรู้สึกว่าผมจะไม่ปลอดภัยแต่ว่า เขาอยู่บน1คนนะครับแล้วอยู่กลาง2คนนะเราสามารถดันก่อนได้นะครับดัน wave นี้ไปก่อนนะ โอเคเดอะแฟตมากระโดดหลบไปเลย ulti ทุกคนกดตัวแข็งนะครับ มาดิสู้ได้นะโอเคเขาไม่เอานะ ดูจาก minimap มันทุกคนพวกเขากำลังเดินมานะเราต้องรีบ warp นะครับ นาคอสสวยนะช็อตนี้โอเคถือว่าได้เลือดเยอะ ผม skill 2 ulti น่าจะตายนะโอเคตายจริงด้วยทุกคน มา ตึงอยู่นะเกมเนี้ยตึงจัดๆการบ้านได้หรือเปล่านาคอสเข้าไปแล้วว่ะทุกคนอุ้ยโดนดึงด้วย อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บออกก่อนออกก่อนออกก่อนฟอเรนติโนโดนจับอยู่นะ ค่อยๆเล่นทุกคนช็อตนี้เราพลาดไม่ได้นะค่อยๆค่อยๆค่อยๆไป มาเล่นเล่นสุดได้เลยเล่นสุดได้เลย โอเคเขาตาย2นะทุกคน ยังไง วิ่งเกาะเกิดเหรอเดอะแฟต ตามนะมีหน้า เฮ้ย The Flash เข้าอ่ะทุกคน โอ้โห The Flash มาล้วงไอ้นั่นตายไปเลย มีน่ากลับมางี้ก็ไม่รอดดิมีน่าเพื่อน กระจายกำลังเพื่อนเดี๋ยวเราไล่มีน่าเองโอเคเพื่อนเหมือนว่าเพื่อนเราจะไล่ The Flash ได้นะผมจะไม่ไปแล้วนะทุกคนผมจะดัน creep เข้าไปนะเพื่อนเราน่าจะได้โอเคสวย ช็อตนี้เราน่าจะ end ได้แล้วนะเราน่าจะจบได้แล้วช็อตนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไร ผิดคาดเพราะว่าเขาจะมีหนึ่งคนที่เกิดมานั่นก็คือยอนนะครับยอนเนี่ยคือ14วิเลยนะ ค่อนข้างที่จะใช้เวลา ก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่ก็มีเวลาให้เราจบได้นะ เพื่อนมาสวย3วิยอนเกิดนะครับเราจะตีแต่ป้อมนะครับผม ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปป้อมจะแตกนะทุกคนผมคิดว่าเราฆ่ายอนได้ ขอฆ่ายอนก่อนแล้วกันแล้วก็ตีบ้านนะครับผมโอเคสำหรับแนวทางการเล่น <laughs> ลอเรียลเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะหรือว่าอยากให้ผมทำตัวเองเนี่ยก็บอกผมได้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม